สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สรุปราคาทองวันนี้ 23 สิงหาคม 2568 หลังสมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองครั้งที่ 1 เปิดตลาด เมื่อเวลา 09.07 น.ปรับตัวขึ้นพรวดเดียว 200 บาท สู่บริเวณ 51,650 บาท เมื่อเทียบกับประกาศราคาซื้อขายครั้งสุดท้ายของเมื่อวานศุกร์ที่ระหว่างวันมีการประกาศราคาทองทั้งหมด 5 ครั้ง รวมราคาปรับตัวลดลงเล็กน้อย 50 บาท ราคาซื้อขายทองคำในประเทศชนิด 96.5% วันเสาร์ที่ 23 สิงหาคม 2568 ทองรูปพรรณขายออกบาทละ 52,450 ฐานภาษีบาทละ 50,513.12 ทองแท่ง ขายออกบาทละ 51,650 รับซื้อบาทละ 51,550 โดยตลอดทั้งวันราคาทองปรับแค่ครั้งเดียว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ